สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนท่านจะเป็นยังไงบ้างใกล้สิ้นปีดวงของท่านนั้นจะดีกว่าเดิมหรือไม่ที่สำคัญจะมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างไหมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เพราะว่าหลายๆท่านติดขัดหนักมากการงานก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่ควรนะคะเอาละค่ะมารับฟังกันเลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของชาวราศีตุลก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีตุลการงานของท่านนั้นไม่น่าวิตกกังวลใจมากนักยังคงมีงานให้รับผิดชอบงานไม่ถึงขั้นหนักหนาสาหัสแต่ก็ไม่สบายเลยค่ะเพราะเป็นช่วงที่ท่านต้องทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปใช้ความคิดไปข้อดีนะคะปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ค่ะมักจะเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ท่านนั้นคุ้นชินและท่านจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้เสมอปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้จะไม่คาราคาซังนะคะที่สำคัญการติดต่อหรือการดำเนินการต่างๆจะได้รับความสำเร็จดีค่ะช่วงนี้หากท่านใดที่จะต้องยื่นเอกสารต่างๆอย่ารอช้านะคะให้เร่งดำเนินการและเช็คให้ละเอียดรอบคอบท่านส่งครบไหมเอกสารพร้อมหรือไม่ ถามให้ชัดเจนว่าท่านจะต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วให้เร่งดำเนินการนะคะเพราะเป็นช่วงที่การยื่นเรื่องยื่นเอกสารจะมีข่าวดีเกิดขึ้นท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะมีการนัดหมายพูดคุยเรื่องที่สำคัญบ่อยขึ้นเดินทางระยะสั้นๆบ่อยขึ้นมักจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามมักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคนจะช่วยเหลือท่านดีขึ้นในช่วงที่คนเมตตาช่วยเหลือนะคะหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามให้ท่านเร่งดำเนินการได้เลยนะคะแม้แต่ตัวท่านเองหากติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆอย่ารอช้าอย่าเงียบเด็ดขาดให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเพราะจะสำเร็จเป็นช่วงที่มีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลายังคงเหนื่อยค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของชาวราศีตุลไม่เหนื่อยไม่ใช่ท่าน แต่ข้อดีท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีดวงได้รับข่าวที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยข่าวใดอยู่ก็ตามและเป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม เป็นช่วงที่ท่านจะมีคนเข้ามาให้โอกาสช่วงนี้นะคะจะมีคนเมตตาเข้ามาให้โอกาส มีงานดีๆเข้ามาเสนอให้กับท่านแม้แต่ตัวท่านเองช่วงนี้ค่ะความคิดลื่นไหลไอเดียดีหากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นถ้าสิ่งนั้น จะทำให้ท่านดีขึ้นในอนาคตจงลงมือทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆดีกว่าปล่อยให้เป็นแค่ ไอเดียในฝันหรือว่าไอเดียที่อยากจะทำช่วงนี้ดวงการงานเปิดหากท่านทำงานไหนก็ตามทั้งรับจ้างทั่วไปหรือว่าไม่ว่าท่านจะทำเกษตรหรือทำงานประจำผลงานของท่านจะออกมาดีค่ะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ท่านพบเห็นหรือคนที่พบเห็นผลงานของท่านจะพูดถึงท่านชื่นชมท่านมากขึ้นหากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นใดก็ตามจงทำให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่เพราะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือส่งเสริมผู้ใหญ่เห็นคุณค่าค่ะพร้อมที่จะผลักดันท่านตลอดเวลานะคะ ช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลจะมีคนช่วยเหลือนำข้อเสนอดีๆมาหยิบยื่นให้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นขอให้ท่านอย่าได้ปฏิเสธรับทำค่ะเพราะช่วงที่ดวงดีสิ่งดีๆก็เริ่มที่จะทยอยเข้าหาโดยเฉพาะในช่วงนี้คนสนใจท่านเพราะ ท่านขยันอดทนตั้งใจทำงานในช่วงที่ผ่านมาสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านก็มักจะเกิดจากการที่ท่านทำงานดีบวกกับโชคช่วยจึงมักจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยช่วงนี้ดวงการงานของท่านดีขึ้นแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้เสมอมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาค่อนข้างบ่อยจะได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำมีคนไม่รักษาคำพูดให้ท่านระมัดระวังการนัดหมายต่างๆแต่ว่าโดยภาพรวมท่านจะรับมือกับงานได้ดี งานยุ่งแต่ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวท่านและผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะให้ท่านพลิกแพลงการขายปรับเปลี่ยนการขายลองหาช่องทางใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆ service รับซ่อมงานดีมีลูกค้าเพิ่มขึ้นส่วนท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานำเสนอท่านท่านมีดวงจะได้ทำงานที่ท่านไม่คุ้นชินหรือว่าไม่ค่อยจะถนัดมากนักนะคะมาที่การเงินของชาวราศีตุลกันบ้างค่ะช่วงนี้ท่านจะมีโชคด้านการเงินเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวการเงินทับตัว เงินทับตัวนั่นก็หมายความว่าหากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นค่ะหรือหากท่านการเงินเป็นเงินหมุนเพราะว่าท่านทำธุรกิจหรือว่าบางท่านค้าขายช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น หากเงินขาดมือขึ้นมาจริงๆก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ค่ะหากค้าขายก็ถือว่ามีผลกำไรค้าขายจะไม่แย่อย่างที่ท่านนั้นวิตกกังวลใจนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวให้ท่านกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆอย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาดเพราะว่าช่วงนี้คู่แข่งเองเขาก็พยายามที่จะขายแข่งกับท่านอย่าประมาทคู่แข่งโดยเด็ดขาดสำหรับท่านใดที่ค้าขายไม่ว่าท่านจะมีหน้าร้านหรือว่าค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ช่วงนี้บางท่านได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จมีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินหรือช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะคะท่านจะจัดการกับหนี้สินต่างๆได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะบางท่านได้เงินจากการเจรจาต่อรองท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มบางท่านได้เงินจากงานพิเศษหรือได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่นั่นแหละค่ะหรือบางท่านได้เงินพิเศษซึ่งเกิดจากการที่ว่ามีใครบางคนใช้ไว้วานให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้แล้วให้ค่าตอบแทนเป็นเงินช่วงนี้คนเมตตาขอเพียงท่านเอ่ยปากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมักจะสำเร็จนะคะรวมไปถึงเรื่องของการเงินของท่านด้วยเช่นเดียวกันช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลตัวท่านนั้นสติปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียดีมากท่านเริ่มที่จะมองหาช่องทางการหาเงินเพิ่มคือพูดง่ายๆช่วงนี้ท่านไม่อยากทำอะไรแค่อย่างเดียวท่านอยากจะทำงานที่2ที่3เพิ่มขึ้น ที่สำคัญท่านจะ ค้นพบโอกาสพบช่องทางการหาเงินเพิ่มขึ้นซะด้วยแม้แต่ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวท่านเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือเป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณ ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าการเงินท่านจะไม่แย่แน่นอนมีกินมีใช้ที่สำคัญท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้มานานหรือหากที่ผ่านมานะคะท่านสงสารและตั้งใจว่าจะช่วยใครก็ตามช่วงนี้ท่านจะได้ช่วยอยากจะซื้ออะไรให้กับคนที่ท่านรักและเคารพท่านก็จะได้ซื้อมีดวงได้สิ่งของถูกใจค่ะจะเป็นอะไรแค่นั้นเองส่วนภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่นับรายจ่ายประจำที่ท่านจ่ายเป็นประจำนะรายจ่ายใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาค่อนข้างบ่อยมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้านค่ะซึ่งเกิดจากซื้อทดแทนของเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหายหรือสูญหายมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านช่วงนี้ท่านค่อนข้างเหนื่อยนะคะบางวันก็คล้ายๆจะหมดแรงเลยล่ะให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะเพราะว่าท่านทำงานหนักใช้ความคิดเยอะ ช่วงนี้พยายามทำในสิ่งที่ชอบบ้าง เดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆบ้าง หากมีบุตรหลานหรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้านก็ให้เล่นกับบุตรหลานกอดบุตรหลานเล่นกับน้องหมาน้องแมวที่ท่านมีอยู่ ให้เล่นกับเขากอดเขา เขาจะนำพลังงานบวกนำพลังดีๆมาให้ท่าน มาที่การทำบุญของชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ช่วงนี้แน่นอนค่ะว่าก่อนที่เราจะออกไปทำบุญนอกบ้าน เราก็ต้องทำกับบุพการี หรือว่าทำกับผู้มีพระคุณสำหรับเราก่อน และการทำบุญนอกบ้านนะคะ ก็ทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล บริจาคโลหิต บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ การศึกษาบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ หากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็ทำสังฆทาน บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์ บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้ง แนะนำนะคะว่าการที่เราจะทำสังฆทานนะคะ ให้เราซื้อไปเองนะคะ ซื้อไปเอง และอย่าขาดพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร ผ้าไตรจีวร ถ้าท่านไม่สะดวก ก็ไปบูชาที่วัดก็ได้ หรือว่าพระพุทธรูปนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้หากเราตั้งใจที่จะทำแล้วจริงๆ ให้ซื้อหาไปเองค่ะ ทำเท่าที่ท่านทำได้ แต่แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดวงกำลังจะดีนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการทำบุญเสริมดวง ไปในตัวด้วย ข้าเอาใจช่วยให้ชาวราศีตุลทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา นอนหลับฝันดี นอนตื่นขึ้นมาก็ขอให้ได้หยิบจับเงินล้าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข ขอให้ทุกท่านนั้น นอนหลับฝันดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ตื่นมาก็ขอให้ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน สวัสดีค่ะ